สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำท่าทาง
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
วันนี้เป็นวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะ ผู้ใหญ่คมสัน ได้รับปลา แจกมาจากโคกหนองนาเพื่อมาปล่อยโคกหนองนาตัวเองนะคะ โคกหนองนาของนางสวรรค์ค่ะ นี่นางสวรรค์เจ้าของแปลงก็กำลังดูผู้ใหญ่ปล่อยปลาอยู่นะ ปลานิล จิรดานะคะจำนวน1,000 ตัวค่ะกำลังปล่อย ปลาตัวโตดีไหมผู้ใหญ่
ปลาตัวโตดีครับปลาเท่าตัวเท่านิ้วโป้งพอดี
ค่ะ ตัวเท่านิ้วโป้งพอดี น่าจะรอดหมดค่ะ โอเคค่ะ เริ่มปล่อยได้เลยค่ะ ฝนก็กำลังตกนะคะ บ่อแรกปล่อยปลานิลจิรดาค่ะ1,000 ตัว บ่อที่สองปล่อยปลาตะเพียน จำนวน1,000 ตัวนะคะ ปล่อยไปแล้ว ค่ะ โอ้พอละ
แผ่นดินหัวใจ
อ่ะบรรยายสิ
ยังคง
ลูกปลา
ไม่คนที่อยู่ใกล้ไม้ต้องบรรยายไม่อ้อยเนี่ย
ยังมีความรัก
วันนี้ผู้ใหญ่คมสันนะคะไปรับปลาโครงการโคกหนองนามา
น้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไอ
ปล่อยลง
อุ่น
สระโคกหนองนาของตัวเองนะคะ
ฟูมฟักรากเหง้า ฝากฝัน
ปลาตะเพียนจำนวน 1,000 ตัวนะคะปล่อยไปแล้วแข็งแรงมากค่ะ
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
โอเค
ฟ้ายังมีดาว
อันนี้ยายสวรรค์นะคะเจ้าของแปลงดูอยู่
มีตะวันแสงทองส่องหวัง
โอเค ปล่อยปลาฝนก็ตกนะคะตอนนี้
ภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำค้าขา
ฝนดีมากค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนฟ้ามีฝนค่ะโอ้ยดีไปหมดทุกอย่าง
ย คนหอบฝันทวนทาง หวนคืนมาซบ แผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแว่วแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
ทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา
เรา
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทอง
ทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
นาบ้าน
เรา
เรา